มาเก็บผม
สวัสดีครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่
ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านริมน้ำ
อ่างเก็บน้ำ
อ่างเก็บน้ำเขา
เขาเต่า
เขาเต่า
เต่านะครับตอนนั้นผมยังอยู่ที่บ้านแล้วผมก็วางมาที่ร้านอาหารไปดูกันเลย
จังหวะนี้เรากำลังจะมาเดินรอบทั้งหมด เหนื่อยแน่ๆ
ไป
เราพาหมาน้อยไปด้วย
ไปกันทุกคน
ไปพี่ไป
ทุกคนครับไปกัน
ไป
ก่อนอื่นพวก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้องข้ามสะพานวัดเสี่ยวนี่นะครับ
มันคือสะพานพบรัก
เดียนเดินดีๆ
นี่ครับ ไปกันเลย
โอ้โห ลมเย็นมากเลย
ไปกันเลยนะครับ
ไปเลย
ทางนี้
ทางนี้
ทุกคนนะ
เย็นนี้นะ
ไปเลย
วู้ฮู้
เอาจิจี้มาทางนี้สิ
พรุ่งนี้เรามากันอีกนะตอนเย็นอ่ะ
โอเค เริ่มเดินทางได้
เริ่มการเดินทางได้ทุกคน
คลิปนี้น่า
Let's go
จะยาวในเวลาจริงน่าจะยาวอย่างน้อย1 ชั่วโมงเพราะว่าเราต้องเดินทางไกลมาก
จริงๆแล้ว
เราจะต้องเดินตั้งแต่ตรงนู้นจนมาถึงตรงนี้
ไปกันทุกคน
มายาวมากๆไม่ใช่เรื่องง่าย
เฮ้ยมันน่าจะยาวคายทุกคน
ย่ามันจะบาดไหมล่ะ
ปิดคลิปก่อน ปิดคลิปก่อนครับ
โอ้ยพี่จะพุ่งโผล่มา
ไอ้หมาบ้า
จะเข้าไปทำไมขนาดนั้น
โอเคผม
ไม่ใช่จะดมทุกเสานะไปทางฝั่งนู้นเลย
Let's go
เปิดคลิป
ตอนนี้
หมา
หมา ไอ้เจ๊หมา
เฮ้ย ถ้าไม่ดี
ถ้าไม่ดีมีระบบป้องกั
ระวังระวังระวัง
นสูงขีด
ระวังหมากัดตูดเธอนั่นแหละ
วิ่ง วิ่ง
เริ่มแล้ว
วันเด
โอ้ยมันตาม
พยายามมาฟุ้งมาพิงมาพิง เอามันลงได้ เอามันลงได้
ถ้าเกิดว่าไม่ไหวแล้วก็
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แป๊บนึงนะแม่แป๊บนึง
เดี๋ยวดูเดิน
เรามาถึง แต่ไม่ถึงครึ่งทาง และตอนนี้ บุ๊งก็มาแล้ว
Holy shit อ่ะ
มึงหน้าแดงนะ
แม่ดูพ่อ
อุ้ยพ่อกางเกงที่รู้ อุ้ยทำ
เนี่ยไม่ใช่โมไฟแต่มันเป็นไฟหมาบ้า
มันร้อนมันก็คลายความร้อน มันคลายความร้อนด้วยการแลบลิ้น
อายุ กำปะ
ที่ไม่ไหวแล้ว มันไม่ยืนนะ เหนื่อยแล้วลูก ไม่ยืน ไม่เคยเห็นหมา
ไม่เคยเห็นหมาหอนหรอกค่ะ พี่หยอกร้อนจ้ะไม่ไหวลูกร้อน นี่สู้ๆนะ โบวิ่งไปวิ่งมา
พี่เทียนไม่มีแรง แม่เบาๆหน่อยนะจีจี้เหนื่อย พี่เป็นซอมบี้
บงบุ๊งมาถ่ายรูปยัง แก้มบุ๊งแดงอะ
แม่จ๋า แม่จ๋า
แล้วสวยมากเลย
แม่ผู้ชายให้เรียน
ตามพี่ไม่ทันนะพี่โยนลงไป
น้องตามพี่เอตามเหรอ
<laughs>
ทำเพื่อไอติม
อุ้ย
ทำเพื่อไอติม
พี่เจออะไร
เอ้ยทำเพื่อโอวัลติน
เลี้ยงยาวมีเขามีเจ้าของ เดี๋ยวปลาเขาหลุด
ทำเพื่อโอวัลติน ทำเพื่อโอวัลตินทำเพื่อโอวัลติน
อุ้ยมีลิง อุ้ยบนนั้นมีลิงพ่อ เนี่ยตรงเนี้ยมีลิง
แล้วแมวกำลังโดนลิงแกล้งเปล่า
แม่
ว่าเดี๋ยวตกน้ำ เฮ้ย
You can't see me.
I can you fall. Let's go. You can't see me.
ดูสิ
ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย มีคนอยู่ด้วย เอ้ยมีคนอยู่ด้วย
เออ
โอ้ยไงแมวอะ นั่นไงเขาอุ้มแมวอยู่น่ะ แมวป่า
ใครอ่ะ
นั่นน่ะเขาอุ้มแมวป่าอยู่
ทุกคนครับผม
โอ้
จะ
เขา